สวัสดีค่ะ คลิปนี้เฮามาสวนหมากกระทันเนาะค่ะสามรสมาอัปเดต เดือนที่หกเนาะค่ะสิครบหกเดือนเนาะค่ะ ที่เฮาปลูกมาเนาะค่ะหญ้าก็เริ่มขึ้นเนาะเพราะว่าฝนตกเนาะค่ะก็ลงมาตัดหญ้านำละค่ะมื้อนี้นะคะ แล้วเราก็มาเก็บหมากไอ้ที่มันขึ้นใหม่เนาะค่ะ ปีแรกเฮาเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าบ่บ่ให้เอาหมากเนาะค่ะ ปีที่สองจั่งเอาหมากเนาะค่ะเราก็มาเก็บเอาต้นที่มันเป็นหมากออกนะคะ มันสิได้ปุ๋ยมันสิได้บำรุงแต่ต้นกับใบเนาะค่ะนะคะก็เป็นหมากก็มีเนาะค่ะ บางต้นก็ตายเนาะค่ะ หน้าแล้งที่ผ่านมาถูกงำแน่เนาะค่ะ ตายไปหลาย เหลือก็ประมาณ ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รอดชีวิตมาได้เนาะค่ะเราก็บำรุงรักษาอันต้นที่ยังนี่แหละเนาะค่ะเก็บเอาหมากมันออกเนาะขนาดบ่ได้ใช้ปุ๋ยเอาหมากยังดกอยู่ได้นี่เนาะ กิ่งเราก็ยังบ่ได้ทันได้ตัดแต่งเนาะค่ะอืมต้นนี้ต้นใหญ่กว่าหมู่ในสวนบ่เด็ดเด็ดออกเลยหมากนะเด็ดทิ้งเลยเนาะค่ะหกเดือนแรกเนาะเมื่อวานนี้ก็ฝนตก ปีนี้ก็แปดสองหนเนาะค่ะก็อยากแล้งอยู่ละเดี๋ยวตอนตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวเราจะมาลงคลิปกันอีกทีเนาะค่ะ อัปเดตคลิปกันอีกทีตอนเรามาตัดแต่งกิ่งเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะยังมีสีเขียว